ครับผมนี่ก็มาที่บ่อ บึงธรรมชาติครับ จะมาลองดูกระพงครับผมที่ยังหลงเหลืออยู่ในบ่อครับไม่รู้จะฉวยหรือเปล่า นี่ก็ลองกบกระโดดแบบนี้ดูครับ เอาตีก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นเหยื่ออื่น ส่วน มันเป็นน้ำกร่อยนะครับผมก็เลยจะ เปลี่ยนตาเบ็ดหน่อยครับตาเบ็ดอันนี้เดี๋ยวมันเสียดายครับความคมยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นสนิม ก็เลยเปลี่ยนเอาเป็น เบ็ดแบบนิกเกิลลงไปแทนครับ เดี๋ยวดึงออกมาก่อนครับกบกระโดด ของ Rapala ครับผมมีห่วงใส่แบบนี้นะครับ สายตาไม่ค่อยดีแล้วต้องใส่แว่นแล้วเนี่ย เล่นมือถือเยอะ ครับ ตอนนี้ก็ใช้ครีมของ Rapala ครับผม Rapala magnetic ครีมครับมีห่วง สำหรับ ถอดเหยื่อครับถอดสปิกลิง เหมาะเลยครับ ครับใส่ตาเบ็ดแบบนิกเกิลเข้าไปครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทนน้ำเค็มอะไรมากนะครับแต่ผมแค่เปลี่ยนเอาเบ็ดเดิมออกเสียดายเบ็ดเดิมครับ ตัวนี้ก็ มีความคมและแข็งพอสมควรครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับลองกบสังหารกบกระโดดสับสังหารครับ ของ Rapala BX ครับ ลองดูครับสีนี้ครับขาวหัวแดง ลุยฮะ ครับตีอยู่สองสามไม้ยังครับยังนิ่งอยู่ครับนี่ครับมีนานาบางท่านซื้อมาแล้ว กบไม่สับเท่าไหร่ครับผมแนะนำให้หมุนพู่ครับผมหมุนพู่หาไปเรื่อยๆครับ ให้มันตรงองศาครับมันก็จะสับน้ำให้ครับ แต่ว่าระบบการถ่วงอาจจะแบบ ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ให้ด้านนี้ลงน้ำครับบางทีก็พลิกลงบ้างอะไรบ้างครับที่โล่งๆอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าที่โล่งๆสับสบายครับ ลองดูกันต่อครับ ครับหมุนพู่อย่างเงี้ยครับหมุนหาไปเรื่อยครับ ถ้าตรงตำแหน่งก็จะสับได้ครับ ครับผมลองดูครับ ลองดู action กันก่อน อ๋อจะเจอไหมเนี่ย ปลามันเหลือไม่มีกี่ตัวแล้วครับมันก็คงไม่ค่อยกัดแล้วแหละ แล้วอาหารเยอะด้วยครับปลาเยอะมากครับนี่ครับ นิ่งครับ สองไม้สามไม้ผ่านไป ครับเปลี่ยนมาเป็นปลั๊กดูบ้างครับปลั๊กดำน้ำครับ ตีอยู่หลายไม้ครับผม มันก็ยังไม่เอาครับผม ตามอย่างเดียวครับ ลูกปลามันเยอะด้วยครับ กินยากนะครับปลาอยู่บ่อน้ำนิ่งอย่างนี้ เป็นปลาธรรมชาติก็จริงครับแต่มันเจออาหารเยอะครับ ไม่ตรงช่วงเวลามันก็ไม่กัด ใจยากครับ โดนครับ โดนนะครับตอนมืดครับ ยังไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ต้องเลี้ยงไว้ครับอย่าให้หลุดครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งดีพงครับกระพง อ้าวหลุด ลองอยู่นานครับ หลุดครับตัวนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นปลาเคี่ยวไปแล้ว หมดเวลาแล้ว เวลามืดไปแล้ว มันอ้อมเสาเดี๋ยวมันอ้อมเสา เฮ้ยแรงดีนะวะ โอ้เข้าซากให้มั่ง เฮ้ยอ้อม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  เฮ้ย อ้อมเสาครับ เดี๋ยวขาดครับ ตรงนี้น้ำเล่นแล้วครับ น้ำตามนะครับ ตรงนี้น้ำตามครับ อ้อมเสาครับ เดี๋ยวเหยื่อขาดหาย เดี๋ยวได้เหยื่อ โอ้เบรกหวานไปหน่อย ไหนว่ามองไม่เห็น เดี๋ยวต้องลงมาเล่นในน้ำครับมันอ้อมเสาครับเสียดายเหยื่อครับ มืดพอดีครับนี่ ยังครับยังไม่รู้ครับยังไม่แน่ครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ปล่อยเขาวิ่งไปครับ ยังเลยครับ <laughs> ยังเลย ครับจะเข้าโพกจากอีก ครับ <laughs> โอ้แรงดีครับปลานี่ครับ ไม่ยอมหลุดเลย ไม่ยอมหยุด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวหาเที่ยวขึ้นก่อน มีสวิงครับ จูงครับจูง ต้องจูงขึ้นครับ เดี๋ยวติดหญ้าครับโหอุปสรรคเยอะเหลือเกิน โอ้ติดข้างแก้มด้วย โอ้ตรงนี้ ผมยกขึ้นครับ เดี๋ยว จูงขึ้นครับ เย็นครับ หาย มืดแล้วครับ ตอนนี้ ครับปลาก็ลอยอยู่เนี่ยครับ โอ้ เล่นหวานไปเปล่าเนี่ย เอาแบบชัวร์เลยครับผม หงายท้องแล้ว โอเคครับ เป็นปลาบ่อที่ปล่อยไว้เองครับ กระพงขาว เดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อน โอ้ ใส่ โตอยู่ครับผลงานจาก Rapala ที่ตบนะครับเคาะเรื่อยๆครับ <laughs> ยามเย็นครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน อันตรายครับเบ็ดอยู่อย่างนี้
โอ้ความสามารถ
แรงดีครับตัวนี้ วิ่งยาวครับเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน ปลากระพงครับช่วงมืดครับ ก็เล่นเรื่อยๆครับ เพราะว่า ไม่อยากให้มันหลุดครับเดี๋ยวมันจะไม่ฉวยอีกครับ ต้องเอาขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ ก็ผลงานตัวเดียวครับรอบค่ำครับผมกับปลาที่บ่อนะครับ <laughs> ธรรมชาติครับตัวอ้วนตุบเลยครับกินปลานิลไปเยอะเลย เลยต้องเก็บออกครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยปลานิลละเลี้ยงปลานิลครับ ก็ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับนี่ครับโตเร็วครับ ใส่โตอยู่ครับ นี่ครับตัวอ้วนเลย ครับผมสรุปปลากระพงครับที่ได้มาสดๆจากบ่อก็ นี่แหละครับเป็นเมนูลวกจิ้มอีกแล้วครับกับน้ำพริกเกลือครับจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวว่าจะเติมวาซาบิสักหน่อยครับนี่ครับเจ้าเหมียวก็มารอกินปลาอีกแล้ว <laughs> โดดขึ้นโต๊ะเลยครับ เพื่อนร่วมโต๊ะครับผมนั่งกินเนี่ยคนเดียวครับกับแมวครับเนี่ยครับสมาชิก <laughs> เดี๋ยวลองชิมหน่อยครับสดๆจากบ่อครับผม ลวกนานไปนิดนึงครับเนื่องจากว่า <laughs> ค่อนข้างจะเป็นกึ่งน้ำจืดครับปลา ก็ ต้องระวังเรื่องพยาธิไว้หน่อยครับกินปลาดิบไปเยอะครับท้องไส้ไม่ค่อยดีครับ ปลา เดี๋ยวครับเนื้อหวานอยู่แล้ว จะสุกไปนิดนึง <laughs> ติดโซดีครับ โอเคใช้ได้ครับ ครับชิ้นเนื้อปลาสดๆครับ กล้องอันนี้ไม่จับโฟกัสนะครับ ต้องถ่ายระยะเกิน1 ฟุตครับจะชัด โอเคครับ ชิมก่อนครับจบด้วยเมนูปลาอย่างเท่านี้ครับ